The Ambassador of uh, United States, Governor of Tourism of Thailand, Governor of Sport of Thailand, all the V I Ps here. And we're going to start for the ten K. There was sixteen thousand runners that's joining us today. This is our first block. Block left, are you ready?
คุณโซเฟียอันนี้เป็น fast runner ครับเอ่ อ
Oh, fast runner!
fast runner คุณโซเฟีย
Oh, wow.
เปิดอีกหนึ่งหนอ้าวคุณโซเฟีย เข้าดาวเลยครับ
Oh, the fast runner! Five, four, three, two, one, let's go!
เอาละครับแล้วต่อด้วย
Oh, the fast runner!
บุคคลทั่วไปมา
กลับมาวิ่ง สิบ เค ด้วย นั่นนะคุณพ่อวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะเพิ่งจบ ยี่สิบเอ็ด เค ในเวลา สองชั่วโมง สี่สิบ มาวิ่งอีก สิบ เค นะ He's seventy-one years of age เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว ใช่ มาแล้วนะ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ วันนี้ใส่ชุดเป็นท่านฤาษีมาเลยนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด ปีของเรา
เอาละครับเราพร้อมแล้วครับ
Alright, if you're ready, on your mark, five, four, three, two, one, let's go! เอาน้ำสองศักดิ์สิทธิ์ Let's go, let's go!
เอาเอาเลยนะโซเฟียให้ออกมาเลยนะครับ
ไปเลยนะคะนักเรียนวิ่งตามกันไปเลยนะ วิ่งตามกันไปเลย
ครับ
โอเค
ฝากแจ้งนะครับเอาเอานะครับเอาเอาเลยนะครับ
โอเคแล้วครับ แล้วก็ปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักวิ่ง
เราปล่อยเป็นเวฟเดียวนะคะ
เอาละครับทุกคนนะครับสมเด็จพระราชินีนะครับท่านมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับเชียร์ทุกๆท่านอยู่นะครับร่วมกับคิปโชเก้แล้วก็ท่านผู้นำรัฐบาลทุกท่านนะครับ
ใน
อ๋อท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยนะคะ เมื่อกี้ไม่เห็นท่านนะคะ <laughs> ท่านท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะ บอกได้ข่าวว่าวันแรกเออกลับก่อนวันแข่งขันนะ ท่านไปวิ่งดูเองหมดแม้กระทั่งไฟดวงเดียวท่านก็ไม่ปล่อยนะคะ สุดยอดจริงๆ
ถูกต้องครับอ้าวคุณโซเฟียขอบคุณด้วยที่ผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านได้มาร่วม
แน่นอน
ในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะมีการพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็ฉายพระฉายลายลักษณ์ร่วมกันกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับในลำดับต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะคะ ที่สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินีทรงเสด็จมาทรงร่วมวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรกับเรา และยังทรงพระเมตตามาปล่อยตัวนักกีฬา สิบ กิโลอีกด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นมงคลแก่ปวงชนชาวไทยทรงพระเจริญ และนะคะ thank you to Eliud Kipchoge as well. He's here to start as well. And also thank you to our V I Ps. ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านรัฐมนตรีนะท่านผู้ว่าชัชชาติท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
และผู้ใหญ่ทุกท่านและท่านท่านอัครเอกอัครราชทูตจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผมนะฮะ เอาละครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นความสุขอย่างต่อเนื่องกันแล้วนะครับในช่วงเวลานี้นะครับกับพี่ๆนักวิ่งครับสิบกิโลเมตรนะครับทุกท่านนะครับที่จะได้
ไปเลย
สนุกสนานกันนะครับ Go go go
Go go go go ten K สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะพบกันที่เส้นชัยนะคะ
ขอเสียง ขอเสียงนักวิ่งแท็ก
Yeah! Keep going, keep going.
สุด
สวัสดีค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ
สู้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  สุด
This is your time, ten K of the Amazing Thailand Marathon Bangkok twenty twenty-five, presented by Toyota, the World Capital Marathon in Bangkok, Thailand.
ชายาชา เย้
ไปเลย ไปเลย นี่นะ pacer ไปแล้วชั่วโมงสิบนะคะ
กล้วยหอมกล้วยหอม
เดี๋ยวนะ pacer ชั่วโมงสิบนะ pacer ชั่วโมงห้ายังไปไม่รอด ชั่วโมงสิบเขาไปก่อนเขาออกไปแล้ว อันนี้ไปไม่รอดเลย
ปล่อยให้เขาไปก่อน นะเอาไปกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอให้สนุกกับการวิ่งครับผมเท็น
ไม่ปีน
เค
เดี๋ยวนะขอความนะไม่ปีนรั้วนะนักวิ่งเริ่มปีนรั้วนะไม่ปีนรั้วนะคะ
จ๋า
ออกออกอ่ะไปเลยค่ะไป ไม่ปีนรั้วนะคะ ออกตามคิวนะคะ
อะไรนะเข้าตามตรอกออกตามประตูหน้าต่าง
ออกตามหน้าต่าง
ออกตามรูนะฮะโอ้
และแน่นอน
เอาละครับ
งานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ เราต้องขอขอบคุณ
ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
Thank you to Ministry of Tourism and Sports,
การกีฬาแห่งประเทศไทย
Sport of Thailand,
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
Tourism Authority of Thailand,
กรุงเทพมหานคร
Bangkok Metropolitan,
กองบัญชาการตำรวจนครบาล
Metropolitan Police Bureau,
สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
the Foundation of the Association of Thailand Thailand Athletics
บริษัทโตโยต้า มอเตอร์
under Royal Patronage.
โอเค sorry sorry and so the next and แล้วก็ขอขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ครับ
Toyota Motor
บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมาม่า
Mama Instant Noodles,
ไนกี้ไทยแลนด์
Nike Thailand,
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
Sponsor Electrolyte Drink,
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน
Bodo Securities,
บริษัทอีโก้สปอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
Eco Sport International,
บริษัท ซี อาร์ ซี Sport จำกัด
C S C Sports,
น้ำมันมวย
น้ำมันมวย Almonds,
บริษัท เอ็ม บี เค Hotel and Tourism จำกัด
M B K Hotel and Tourism Company Limited,
บริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน
M B K Company Public Company Limited,
บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
Expressway, M R T, B T S,
บริษัทสยาม Alliance Management จำกัดครับ
C M Alliance Management,
คอวีพาว
Call V Power,
Super Sport
Super Sport
and
ผู้จัดมือดีที่สุดในจักรวาล Thailand Friday
Thailand Friday และก็ต้องขอขอบคุณ All the Runner นักวิ่งทุกท่าน สุดๆไปเลย แล้วก็ถึงช่วงเวลาความสนุกนะครับของพี่ๆนะครับนักวิ่ง สิบ กิโลเมตรทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับในทุกช่วงนะครับ ระยะของที่เราได้วิ่งกันนะครับ
อ่ะ
โอ้โหคุณ
สิบ เค ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆไป
เชียร์นะครับแม่จูนเชียร์ด้วยเชียร์ด้วย
หมื่นหกพันชีวิตนะ หมื่นหกพันชีวิตวันนี้
เป็น
เมื่อกี้
ครับ
ระยะเขาเรียกระยะเขาเรียกนะ อ่า เป็นระยะ popular
อ่าฮะ
นะฮะ สี่สอง เค ที่เท้าอันนี้คือยืนไม่ไหวแล้ว ต่างคนต่างเท้ากัน
สื่อสื่อสารกันทางสายตา
สี่ สี่สอง เค
ครับ
ร่วมหมื่นคน
โอ้ย
สิบ เค
ครับ
เกือบหมื่นเจ็ดพันคน
เมื่อ ว้าตายแล้ว
เดี๋ยวดูระยะ สี่จุดห้า ระยะห้าเนี่ย รูปเยอะสุดเพราะเวลาเจอเจอก็ไม่หยุด
อ่า ฮะอ่าฮะ อ่ะเออ
ไม่หยุดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะ อ๋อรูปเดียวที่สุดเลย
รูปจะเยอะ แล้วจะเป็นอะไรสมัยก่อนเนี่ยรุ่นเมมเต็ม
ยังไง รุ่นเต็มเต็ม
โทรศัพท์เมมเต็มถ่ายแต่รูป
โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยอ่ะอ่ะสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับ